ฟังข่อยสักคนอย่าฟ้าวไปอย่าฟ้าวไป สิไปใส่หันมาแม่อย่าฟ้าวไป
เอาฟังฟัง
ฟังข่อยจักบาทเนี่ยข่อยคือคักแท้ข่อยไปฝันเห็นปูไหผีข่อยไปขอเพิ่นข่อยเบิดปัญญาซื้อเลขซื้อทางใดก็บ่ถือซอยลูกอีกแน่ลูกขอ3 ล้านลูกสิเศร้าขออีพอดอกที่เพิ่นบอกเฮาจนได้ซื้อที่น่ะ เพิ่นได้ใจอ่อนเพิ่นมาบอกข่อยเมื่อคืนนี่เลขบนมันสิออกจดไว้จดไว้เพิ่นว่าจ้าจ้าก็เลยว่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ
สวัสดี
สวัสดี้
ยพ่อ
สวัสดี
ครับผม
แม่พี่น้อง
ครับ
สวัสดีค่ะ
เว้าก็เว้าเนาะไปตามแนวทางหลายหมองหลายบอนเพิ่นสิว่าไปหมองได้ก็จะไม่แม่นยากซะมาถือยากแต่เบิกทราบว่าซั่นก็เลยมีเซียนชัยภูมิเพิ่นโทรมา ตั้งแต่หลายงวดแล้วล่ะ ปรากฏว่ากับเขาอยู่เด้เขาตลอดอยู่ มีงวดที่แล้วจังเบอร์เขา3ตัวแล้วเฮ็ด3ประตูแล้วให้นี่แล้วให้เก้า หยังวะ
อ๋อเอากะ
กลับหัว
กลับหัวครับ
966เพิ่นได้ไปเฮ็ด3ประตูเพิ่นได้3ตัวตรงๆ
ปาด
696 เลยตัว
ว้า
แม่นเขาถือเบิดบ้านเบิดเมืองถือจนเขาได้เฮ็ดเฮียนหลังละล้านน่ะ3-4หลัง
อืม
มองนี่นะมองแข็งแห้งเพิ่นว่าผู้ใดกล้ามาเบิกทราบว่านั่งเอาแน่ที่แรกเพิ่นว่าน่ะ ที่แรกก็ว่าสิไปนั่งเอาอยู่ดอก
เดี๋ยวขอเบิ่งนะคะ
ที่แรกว่าสิไปนั่งเอาอยู่ดอกบานี้ เพิ่นได้บอกฟังว่าอันอีนายอันนึงน่ะไปถือสุงวดมันเป็นเลขลับเด้เพิ่นว่าเป็นหยังคือว่าเป็นเลขลับอันเขาไปขอน้ำผีอันโพ่นปูตา ขอแล้วแล้ว มันบ่ได้ว่านั่ง อันใส่จิตใส่หยังซื้อเด้พี่น้อง ผีน่ะย่างออกมาจากกกบักขามโพ่นผีหลอกน่ะผีน่ะย่างออกมา มายืนเว้าน้ำเฮ้าโลดน่ะแหม่
ผีย่างออกมา
มีกฎเหล็กคือว่าหนึ่ง ถ้าผีย่างออกจากต้นไม้มาห้ามแลนเพิ่นว่า ถ้าแลนบ่ตุยกับข้างเหลืองเพิ่นว่า
ค่ะ
ตุยไปหลายคนแล้วห้ามแลน คือกฎเหล็กเลยให้นางเว้าน้ำเพิ่นในเมื่อให้นางเว้าน้ำผีดีๆว่าซั่นข่อยเลยถามเพิ่นเนาะ แม่นฝันบ่ก็เลยว่า <laughs> อีหลีนี่แล้วเพิ่นว่า พ่อก็มาแต่ภูเก็ตมาขายมาอยู่บ้านแล้วก็มาขายไอติมเขาเราเว้าสู่ฟัง พ่อก็เลยล่องไปน้ำเขาเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยสอกันคักแน่ล่ะล่ะว่าได้บ้านสี่หาหลังบัดรอบสุดท้ายผีมันขอ ลูกสาวไปเป็นทาสบริวารยายอันนั้นได้เศร้าไปขอ แต่ว่าก็ได้บ้านมา3-4หลังละหลังละเป็นล้านแถวนั้นเอาเป็นว่าเขารวยน้ำหมองนี่เบิด
มีคลิปเสียงไหม
เพียงแต่ว่า พ่อขอครั้งสุดท้ายขอลูกสาวเลยบ่มีไผกล้าไปเอาบัดก็เลยมีอาจารย์ท่านใหม่ไปเอา เพิ่นก็เลยได้966ใส่ละโอ้ปอ
นั่นแหละอันแหละเปิด
เอาบ่เชื่อมาฟังพี่น้องบ่ได้ฝอยเลยนี่
อันเพิ่นว่าจังสีมานี่นอนแต่ตุ้งเกินตี 4เอารถเด้อหล่าเด้อ
อืม
พ่อไปเหยียบไปแล้วกองฉลากว่าตะมาว่าเนี่ยว่าซั่นมาก็มาเข้าฝันว่าซั่น
โอ้ค่ะ
เอารถเอานักนักรถว่าซั่นโตก็บ่กล้าเนาะก็ยัน
อืม โอ
เพิ่นร้องเนาะ
้ยเนาะ เสียดายเออ
เอานักนักรถว่าซั่นมีตัวไหนก็เอาไปเลย
ได้ ได้ซื้อ30 บาทนึง
ได้เท่านั้นเนี่ย
ตัวไหนครับที่บอกให้เอาหนักๆเนี่ยครับ
ได้ ตัว 30 บาท
ตัวใดก็เฮืออันงวดที่แล้ว
อัน 966ไหม
โอ้ เฮาไปเฮ็ดหกประตู
อัน
สาม
มีสามประตูพอ
เอ้ยสามประตูเออ
สามประตูสามประตูก็ได้บ่หน่อยแล้วอัน
งวดนี้ฝันบ่หั่นนี่
วันนี้บ่ทันฝันกับบ่ทันได้ไปหาเพิ่นเนาะ
เออ
ต้องไปหาเพิ่นก่อน
โอ้ไอ้ผู้อันเจ้าก็บ่ทันฝัน
ไป กับบ่ทันฝันเพราะว่าไปต้องไปหาเพิ่นก่อนเอา
มันจะมีอาจารย์เอาเลข
อืมสิมี
รอวันที่29เนาะ
นี่เพิ่นนัดวันที่ 29
เบิกทรัพย์สิซื้อเหล้าไปนำจักขวด
ซื้อเราไปอันนี้ในเพิ่นกินแต่ในมื้อนั้น
จ้าเพิ่นมักแม่นบ่
เหลือนั่นก็เลยพวกเจ้าของละ <laughs> รับเสียเพิ่น
โอเค
คนละคงมื้อนั้นก็ได้
เจอกันวันที่29เนาะสิขึ้นไปหา
จังซั่นก็ได้
จ้า
อืมเบิกทรัพย์สิไปตามให้เลยแม่นบ่
อันนี้คือ เพิ่นสิเอาวันพระสุดท้ายเลขสิมันสิอ่านเพิ่นได้บ่เอาก่อนมันสิซื้อบ่ได้เพิ่นว่า แต่ว่าผู้ไปเอานี่เคยบวชเป็นพระมา
ค่ะ
เคยบวชแล้วเพิ่นสึก เขาก็สิเอิ้นสัปเหร่อล่ะเขาเอิ้นอีหยังมากะทายก
มากะทายก
เออมากะทายกเพิ่นเลยบ่ย้าน ก็เลยสอเพิ่นเอาไปเอาแบบใดผีนี่เราย่างออกมาเว้านำว่าซั่นบ่เคยเห็นจักเที่ยอันแนวผีย่างมาเว้านำส่วนมากผีเห็นหน้าเบิกทรัพย์ก็หนีโลดแหม เห็นแวบเดียวไปหยังคือหนีย่านเฮาขอเลขแหมก็สิว่าจังซั่นแต่ว่าเพิ่นเว้ามันสีเป็นตาย้านว่าเพิ่นขอลูกสาวเจ้าของเขามีลูกสาวก็เลยบ่กล้า บาดนี้ผู้หมอถ้ำผู้นี้นะเพิ่นผ่ากล้า ได้966งวดที่แล้ว ที่ว่าผีมาเข้าฝันพ่อใหญ่ขายไอติมเพิ่นไปนำกันพ่อใหญ่นี่เพิ่นก็ไปให้หมอถ้ำน่ะเอาแล้วเพิ่นก็เอามาซื้อเพิ่นก็มาโทรมาบอกเบิกทรัพย์หั้นนะเพราะว่าคนเอาน่ะเป็นอีกผู้หนึง เหยียบกองสลากไว้แล้ว ไปเบิ่งมาแล้ว มีตัวใดอัดไว้หมดเลยอัดหนักๆเลย เพิ่นว่าคลิปที่แล้วก็ได้สัมภาษณ์อยู่ดอกรู้สึกว่าสิ แพนกล้องไปทั้งป่าพุ่นน่ะ ปรากฏว่า FC บางท่านก็เห็นบางท่านก็บ่เห็น แต่ว่าบ่แม่นลับวงในเนาะค่ะ มันเข่าของลับชัยภูมินี่คืองวดที่แล้ว งวดนี้เพิ่นก็ให้รอวันที่29เม็ดเดียวหางเดียวแคนแคนเลย มีหน่อยซื้อหน่อยมีหลายซื้อหลายเพิ่นว่างวดนี้พ่อสิเอาให้รวยเลยเพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันรวยผู้เอามาให้พ่อเพิ่นเฮาเก่าได้ไปนำเขางวดแรกมันเป็นเลขลับแหมมันเขาเอาบ่บอกไผเขาลักซื้อในบ้านจนเขารวยว่าซั่น ก็เลยบ่มีเลขมาฝากแต่ว่าสิมีแต่เลขปู่ไหผีเด้อจ้า มื้อนี้ขออนุญาต ฟังเด้อเบิกทรัพย์ฝันดิ ฝันคักคักสีคือจำได้บ่ที่ว่าผีมาเขียนเลขให้ปู่แปดศอกที่มาเขียนให้จนว่าได้ซื้อที่ เบิดปัญญาซื้อเลขซื้อจังใดก็บ่ถือเลยกลับไปขอเพิ่นอยู่ดอนไหโศกอยู่ในป่าอันที่ว่าออกข่าวว่าพ่อไหกระดูกผี
อื
ที่เขาเฮ็ดมันน่ะแหมจื้อได้บ่
มงวดที่เพิ่นเขียนให้1991ข้างล่างน่ะ
แม่น บาดนี้ เบิกทรัพย์เอากระดูกเพิ่นมานอนนำคืนหนึงหั่นน่ะเบิกทรัพย์ก็เลยไปขอว่าปู่เอ้ยเฮ็ดจังใด เบิดปัญญาละละซื้อเลขก็ซื้อ71ออก61เมิดปัญญา เมิดปัญญาคักแล้วซอยลูกอีกจักเทื่อลูกขอ3 ล้าน3 ล้านขอ3 ล้านนี่ก่อนนี่ก่อนสุดท้ายลูกสิเศร้าขอ ซอยลูกอีกจักเทื่อหนึ่งแน่มันกระสันมันบ่แล้วมันบ่พอได้เป็นโลเป็นไพ่เลยว่าถือกระถือหน่อยงวดนี่ขอสัก3 ล้านคัน ถือเลขฮอด3 ล้านนี่ก็สิเศร้าขอละพ่อเอ้ยว่าซั่น กลับมาแล้วฝัน เป็นโตเด้เด้ คันปู่อยู่นี่เราให้เป็นโตเราลักมาจังสี่แหม่ฝันว่าที่เพื่อนเฮานี่เราไปถ่ายคลิปอยู่ร้านค้า เพิ่นละขายฟักทองเต็มหนึงกับเปิดร้านของซ้ำ พากันมาเอาเลขบ่เพิ่นว่าพ่อใหญ่เฒ่าขายของก็เลยว่าจ้า มานี่สิโทรเอาให้เลขลับเด้เพิ่นว่าเลขลับ จากผีพุ่นน่ะผีทั้งอันป่าทั้งโคกพุ่นน่ะเพิ่นได้ยกโทรศัพท์โทรให้ เอาเตรียมกระดาษแม่เบิกทราบว่าสั่นทีมงานเฮาก็ตั้งกล้องจังซี่ล่ะหรือว่าไปเฮ็ดคลิปดูหลายบ่ เพิ่นได้ว่าเลขบนมันสิออกว่าสั่น960เพิ่นว่า เลขล่างนั่น ออกแท้ๆ05ออกแท้ๆว่าสั่น เขียนแล้วก็เอาปากกาวงไว้นำเด้อสองหางตัวกันน่ะ68ล่างเพิ่นว่าเลขล่างเด้อ68ว่าสั่น เบิกทราบก็ได้ว่า พ่อหนูคือได้79กับ98ในฝันได้บอกเพิ่นว่าเจ้าของได้79กับ98มันสิออก05ก็ยังว่าเลขล่างน่ะซื้อเม็ดเดียวหางเดียว05เอาไปเลยเพิ่นว่าเลขบนนั่น960ซื้อหลายซื้อถือกหลายซื้อหน่อยถือกหน่อยเพิ่นว่าในฝันหั่นน่ะเว้าแล้วก็ซ้ำนี่ล่ะก็ตื่นเลย ก็เลยว่าอันนี้ฝันอีหลีเด้อพี่น้องฝันคักฝันเนี่ย
เพิ่นบอกเป็นโตเลยนะครับ
อืม
บอกเป็นตัวเลยโอปอได้ว่าปีนหัวน้ำแน่หานเป็น660เพิ่นว่า แต่ว่าเบิกทรัพย์บ่มักปีนดอกเบิกทรัพย์อัดตัวนี้ล่ะ
79 ก็เป็น 76เนาะ อืม
960 ล่าง05คือตัวฟันของเพิ่นเลย อันนี้เลขฝันเด้อจ้าฟังความฝันไปก่อนรับชัยภูมิไปรุ่นว่ามันสิตรงในหนีบ่ถ้าเกิดว่ามันตรงนี่รับรองตัวละหมื่นมันหน่อยไปสำหรับเบิกทรัพย์เพราะว่าขอไว้3 ล้าน ขอย่อมทุ่มอีกสักตั้งหนึ่งเนาะพี่น้องสิซื้อเองถือเองเอานักๆเลยงวดนี่ แต่ว่าอัดไว้แน่แล้ว960เบิกทรัพย์สิไปล่อดูเลขลับชัยภูมิ สิไปเบิ่งว่าผีทั้งใดคือคักคือแน่แต่สิย่างออกมาบอกเลขคนน่ะมันแม่นอีหลีบ่ซั่นเด้เพิ่นน่ะตั้งกฎเลขให้ว่าห้ามแล่น
ค่ะ มาเด้อพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ ปูไห
อืม
บ่แล่นดอกเลยว่าแต่ได้เลขเลยว่าจังซี่
ผี ปูไหผีเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเด้อ
FC ก็ยุคือหยังนี่เด้ ไปโลดไปโลดอย่าย่านเด้อเบิกทรัพย์สิส่งค่าน้ำมันให้ไปโลดเพิ่นว่าส่งค่าน้ำมันมาให้ได้1,000
ขอเบิ่งไม้นะคะ
ไปกลับพอดีเนาะครับเนาะ
บ่ได้เด้ 2,000พุ่นเด้
หันมาไม้เนี่ย
จ้ะเห็นบ่เห็นบ่อันนี้เรียกฝันเด้อค่ะ รับชัยภูมิรอวันที่29วันที่29 ส่วนมาก
อันนี้เลขฝัน
แมนส่วนมากเขาเจ้าสีเป็นหยังคือว่าเลขลับ เขาเสียเฉพาะบงในเขาบ่ให้คนฮู้คนในบ้านยังบ่รู้ พี่น้องทั้งชัยภูมิโทรมาว่าซั่นกูคือบ่มีไผฮู้เด้แม่คือบ่ฮู้แม่ก็อยู่ชัยภูมิแม่ก็เขาเฮ็ดกันซื้อกันอยู่สี่หาคนหนึงเขาบ่ให้คนฮู้เลยว่า
รอ
ค่ะ
มันเป็นเลขลับผู้ใดงบน้อยทุนน้อยเนาะค่ะ960ล่าง05บน960ล่าง05แต่ว่าอัดนักๆเลขบนนี่ตัดเอาเด้อแต่ว่ามักแห้งคือ60
รับ
60เนี่ยมักแห้ง ขันไผสิกลับหัวกับ90 96คือสิบ่มาดอก
ทักแล้วอย่าว่าเด้อนี่ละนี่ละนี่ละ
ขันมา โอ้ยอย่ามาแต่ว่ากันสิซื้ออยู่บ่กล้าซื้อเลขตัวเก่าได้ยาน
มาโซ่ทั้งนี้เนี่ยค่ะ เบิกทรัพย์เอา
เลขตัว
เออ
ตัวเลขมาโซ่พี่เนี่ย
เก่ามันก็ออกได้เด้อ
นี่ล่ะย่านเลขตัวเก่ามันเลยบ่ถือน้ำมูนี่ 96นี่อย่าว่ามาตัวเก่าเด้อ
ผู้ใดเบิ่งผู้ใดมักผู้ใดชอบ